ความอร่อยกลางกองทุกข์ ความลวงของกาม มาคันธิยะ บุรุษโรคเรื้อนมีตัวเป็นแผล สุกปลั่ง ถูกตัวเชื้อโรคแทะกัดอยู่ ใช้เล็บเกาปากแผลอยู่ รวมตัวอยู่ที่หลุมถ่านไฟ มาคันธิยะ เขาทำเช่นนั้นอยู่เพียงใด ปากแผลของเขาก็ยิ่งไม่สะอาด ยิ่งมีกลิ่นเหม็น และเปื่อยเน่ามากยิ่งขึ้นอยู่เพียงนั้น จะมีความรู้สึกสักว่าความพอใจ และความสบายเนื้ออยู่บ้าง ก็ตรงที่แผลได้รับการเกาหรือการอบอุ่น เพราะไฟนั้นเป็นเหตุ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด มาคันธิยะ อุปไมยก็ฉันนั้น คือสัตว์ทั้งหลาย ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ถูกกามตัณหาแทะกัดอยู่ ถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผาอยู่ ก็ยังขืนเสพกามทั้งหลายอยู่นั่นเอง มาคันธิยะ เขายังทำเช่นนั้นอยู่เพียงใด กามตัณหาของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเจริญขึ้นด้วย เขาถูกความเร่าร้อนเพราะกามแผดเผาอยู่ด้วย และสัตว์เหล่านั้นจะมีความรู้สึกสักว่าความพอใจ และความสบายเนื้ออยู่บ้าง ก็ตรงที่รสอันอาศัยกามคุณห้าเป็นเหตุอยู่เพียงนั้นเท่านั้นแล